สวัสดีครับพบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีตำรับยาแผนจีนดีๆมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับตำรับนี้ในภาษาจีนกลางเรียกว่าฮั่วเซียงเจิ้งชี่นะครับหรือในภาษาแต้จิ๋วก็จะรู้จักกันในชื่อคักเฮียงเจียขี่ครับชื่อตำรับก็มาจากคำสองกลุ่มด้วยกันนะครับ คำแรกก็คือคักเฮียงคักเฮียงเนี่ยเป็นชื่อสมุนไพรชนิดหนึ่งซึ่งมีกลิ่นหอมฉุนกลิ่นค่อนข้างจัดทีเดียวครับก็ใช้คุณสมบัติกลิ่นหอมของเขาเนี่ยแหละครับในการรักษาซึ่งกลิ่นก็มาจากน้ำมันหอมระเหยสมุนไพรคักเฮียงนะครับหรือทางจีนกลางก็จะเรียกว่าฮั่วเซียงนะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณปลดปล่อยภายนอกขับความชื้นประสานการทำงานระหว่างม้ามและกระเพาะนะครับซึ่งก็คือลดอาการวิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนนะครับแล้วก็ลดอาการอึดอัดแน่นบริเวณยอดอกแล้วก็ท้องได้ด้วยนะครับส่วนอีก2ตัวของชื่อก็คือ เจิ้งชี่หรือเจียขี่นะครับก็แปลว่าปรับสมดุลของชี่ให้กลับมาดีดังเดิมนะครับในทางการแพทย์แผนจีนแบ่งร่างกายออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนบนเนี่ยจะมีปอดแล้วก็หัวใจส่วนกลางอวัยวะสำคัญคือกระเพาะม้ามแล้วก็ลำไส้นะครับส่วนล่างก็จะเป็นพวก กระเพาะปัสสาวะแล้วก็กลุ่มอวัยวะสืบพันธุ์ครับเจิ้งชี่ก็คือปรับชี่ตรงนี้แหละให้กลับมาทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นการย่อยการประสานระหว่างกระเพาะกับม้ามก็จะดีขึ้นลดอาการวิงเวียนคลื่นไส้ลงครับนั่นก็คือยาหลักนะครับ ในทางแผนจีนเนี่ยพอมียาหลักก็มียารองครับ ยารองในที่นี้นะครับก็คือโฮผัว แล้วก็ผิวส้มครับสองตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่เสริมการปรับสมดุลชี่ของฮั่วเซียงโดยการขับเคลื่อนชี่ให้ชี่เคลื่อนไหวได้ ชี่เนี่ยแปลเป็นลมปราณก็ได้นะครับลมก็มีลักษณะชนิดหนึ่งก็คือห้ามอยู่นิ่งพออยู่นิ่งปั๊บก็จะทำให้เกิดปัญหาสารพัดสารพันเลยเช่นอย่างที่ว่าแน่นท้องอืดท้องนะครับ เพราะฉะนั้น2ชนิดนี้เนี่ยจะทำให้ชี่เดินอยู่ตลอดเวลาส่วนสมุนไพรที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มยาช่วยนะครับก็จะมีตั้งแต่ชางจูฝูหลิงหรือปั้นเซี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มขับความชื้นสลายเสมหะทำให้ความชื้นที่สะสมอยู่ในร่างกายสลายออกไปทางแผนจีนเนี่ยเขาบอกว่าส่วนหนึ่งของอาการวิงเวียนอาการอึดอัดคลื่นไส้เกิดจากความชื้นเข้าไปอุดกั้นทำให้ขวางการทำงานระหว่างม้ามและกระเพาะเพราะฉะนั้นการขับความชื้นทิ้งออกไปก็จะทำให้ม้ามและกระเพาะประสานงานกันได้ดียิ่งขึ้นครับแต่ตำรับนี้มีข้อระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือตำรับนี้ถ้าไม่มีความชื้นในร่างกายก็อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้ให้มากหน่อยนึง ถ้าเกิดร่างกายแห้งเกินไปก็ไม่ควรใช้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามีความชื้นตกค้างอยู่แพทย์จีนเขามีวิธีครับโดยการดูลิ้นครับ ผู้ที่มีความชื้นตกค้างในร่างกายสูงเนี่ยเมื่อดูบนผิวลิ้นแล้วจะมีเคลือบสีขาวหรือสีเหลืองอาจจะหนาหรือบางก็เป็นตัวชี้บ่งว่ามีความชื้นถ้าไม่มีเคลือบหรือลิ้นเป็นสีใสๆสีชมพูสวยงามก็แสดงว่าเราอาจจะไม่มีความชื้นก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงครับส่วนใบนี้ก็คือจีซูเย่นะครับกับเจ้าไปจีสองตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวที่ปลดปล่อยภายนอกเมื่อกี้ที่ผมค้างเอาไว้ว่าปลดปล่อยภายนอกคืออะไร เจ้าตำรับนี้เนี่ยแต่เดิมใช้สำหรับ เวลาเราถูกปัจจัยภายนอกเข้ามาในร่างกายแล้วทำให้เกิดไข้แล้วไข้นั้นลุกลามลงไปในชั้นลึกลงไปก็คือลงไปในกระเพาะเจ้าตำรับนี้เนี่ยก็ช่วยจัดการขับพิษออกไปจัดการประสานการทำงานระหว่างม้ามและกระเพาะแล้วก็ช่วงกลางของร่างกายให้กลับมาดีดังเดิมได้ครับแต่ดั้งเดิมนะครับตำรับนี้ก็จะใช้เป็นลักษณะของสมุนไพรหลากชนิดอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่หม้อต้มซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนักปัจจุบันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นรูปแบบยาตอกเม็ดครับซึ่งก็จะทำให้สามารถจะพกพาแล้วก็หยิบใช้ได้ทันทีที่เราต้องการพกสะดวกเก็บได้นานมากขึ้นด้วยครับ ก็เป็นสมุนไพรตำรับหนึ่งที่ควรมีไว้ติดบ้านครับไว้ใช้รักษาอาการคลื่นไส้วิงเวียนอาเจียนรวมทั้งอาการเมารถเมาเรือได้ด้วยครับ